ท่านผู้ชมครับเรามาเตรียมวัตถุดิบในการทำแกงเลียงกันครับ เดี๋ยวเราจะทำแกงเลียงกัน นะ แล้วก็ต้องมีเครื่องปรุงประมาณนี้ก็คือกุ้งแห้งที่เอาไปบด เรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็ นี่เลย ผักที่เกี่ยวข้อง
กะปิ
นะ ที่จะทำแกงเลียงกัน แล้วก็ เห็นไหมมีกะปิ มีบวบ มีฟักทองมีหอมแดง มีกุ้งสด มีเห็ดเข็มทองแล้วก็ พริกไทย เดี๋ยวเราไปดูกันมีส่วนประกอบอื่นๆอีกบ้างนิดหน่อย เราจะเอาพริกไทยกับ หอมแดงลงปั่นแล้วก็ เราก็ต้มฟักทองลงไป ให้น้ำเดือดสักพักหนึ่ง แล้วก็ใส่ผักอื่นๆเพราะว่าฟักทองเนี่ยมัน สุกยากนะฮะแล้วก็เติมด้วย กะปินะฮะแล้วก็เมื่อกี้เราปั่น พริกไทยกับหอมแดงไว้ แล้วก็เอามาใส่ลงไป นะคนให้เข้ากัน นะ ทั้งหมดก็ ใส่ลงไปเลย นะคนให้เข้ากัน แล้วรอเดือดนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่กุ้งแห้ง
พอเริ่มเดือด
นะครับ ใส่กุ้งแห้งแล้วก็ใส่ผักอื่นๆแล้วก็
เอา
ใส่กุ้งสด หรืออย่างอื่นที่เพื่อนๆอยากจะใส่ เนาะ อาจจะเป็นปลาจะเป็นอะไรสุดแล้วแต่ท่านเลยนะครับ แล้วก็ชิมอีกครั้งหนึ่งว่าได้ที่หรือยังแต่ อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้อง ใช้ผงซุปนิดหน่อยนะครับถ้าท่านไม่มีน้ำซุปนะฮะ
ได้แล้ว
ต้อง ง่ายๆก็อันเนี้ยครับผงซุปเป็นซุปไก่นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ รอให้ ผักแต่ละอย่างเนี่ยมัน สุกพอสมควรแล้วก็ น่าจะใช้ได้แล้วครับ แล้วก็เราก็เตรียมโหระพา หรือแมงลักนะปกติเราก็ต้องใช้แมงลักแต่วันนี้เรา มีโหระพาไม่มีแมงลักนะฮะเราก็ต้องใช้โหระพาแล้วครับ แล้วก็จัด หลังจากนี้เราก็ เตรียมจัดจานนะครับว่า จะให้สวยงามแค่ไหน ก็สุดแล้วแต่เพื่อนๆท่านผู้ชมและตอนนี้มันก็ หอม นะชวนรับประทานแล้วครับ เอาละครับผมไม่เกรงใจเพื่อนๆท่านผู้ชมแล้วครับ
ชัดเจน
ผมเตรียมข้าวสวยมาร้อนๆพร้อมแล้วแล้วก็ ผมจะรุยจานนี้แล้วครับ ก็บอกเพื่อนๆว่า อาหารจานนี้ก็เป็นอาหาร เพื่อสุขภาพจานหนึ่งนะฮะมีผักแล้วก็ มี อะไรอะ เครื่องเคียงที่บำรุงร่างกาย นะ แล้วก็ทำให้สุขภาพดีจานหนึ่งเอาละครับผมก็ขอบคุณที่ดู คลิปนี้จนจบวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ